เธอคือกล่องเอยเดเอยมันมีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดเลยโทนอมชมพูโทนม่วงม่วงจะได้ไหมกับผิวเข้มประมาณนี้ สู้ชีวิตค่ะ ก็ ใส่ๆ blush on เนี่ยก็ได้มาสองสีด้วยกันเลยนะเป็นกำใจ มีสติกเกอร์มาให้แปะเล่นด้วยนะคะน่ารักมากๆสีคือ ที่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะอ่ะ วันนี้ชิลๆเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าเราจะมาทำคลิปลองเล่นนะคะแกะไปลองไปเล่นไปปล่อยตัวปล่อยใจนะจ๊ะกับคอลเลคชันนี้เลยนี่ค่ะจะเป็นของ Peripera นะคะที่เขาไป collab มานะคะทุกคนคือที่อยากทำเนี่ยเพราะว่าฉันแพ้ทางแพ็กเกจอะไรที่มันน่ารักเนี่ย มันต้องมีหัวใจมันต้องอืมต้องบอกต่อนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันซะหน่อยอันนี้เนี่ยก็ได้ทำการพรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะใน ไอ จี ค่ะเป็นการแกะนิดหน่อยๆนะให้ดูแพ็กเกจนะคะแต่ว่าแน็กเนี่ยยังไม่เคยลองปาดลองเล่นเนื้อเลยนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่ค่ะ เธอคือกล่องเอยเดเอยมันมีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดเลย สาวคือชอบกล่องเขามากกล่องเขาสวยก็เลยทำคลิปค่ะไม่มีเหตุผลคือแพ้ความน่ารักเดี๋ยวให้ดูภาพรวมมันก่อนเลยนะว่าแน็กได้อะไรมาบ้างค่ะก็จะมีอายไลเนอร์นะคะแล้วก็อายแชโดว์ลิปสติกสองสีนะและมีมาสคาร่าสามรุ่นด้วยกันค่ะแล้วก็ blush on อีกสองสีนะคะ มาเริ่มกันที่อะไรก่อนดี <laughs> ตื่นเต้นแต่เดี๋ยวก่อนคือตอนแรกอะแน็กเห็นแพ็กเกจอะแน็กเข้าใจว่าเอ๊ะอันนี้ดินสอเขียนคิ้วไหมนะคะแต่ตอนที่แน็กเปิดดูเมื่อกี้เลยนะคะก็คือบาช่ายจ้าก็ เดี๋ยวเขียนคิ้วแป๊บหนึ่ง ไม่รู้จะประเดิมกันด้วยอะไรเลยนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเอาตามลำดับการแต่งหน้าของแน็กแล้วนั้นมันก็ต้องเริ่มกันที่ อายแชโดว์จ้ะ แล้วคือแพ็กเกจอะยังไงก่อนแม่แพ็กเกจน่ารักมากน่ารักไม่ไหวนะแล้วเดี๋ยวให้ดูด้านในทำทะดำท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 ำอู้ <laughs> คือเขาจะมีพลาสติกนะคะไอ้นี่ไว้อยู่นะก็ล่วงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ความน่ารักนี้มีความปั๊มเป็นลายการ์ตูนด้วยแล้วโทนสีเนี่ย โทนเย็นมากนะคะโทนอมชมพูโทนม่วงม่วง ซึ่ง จะได้ไหมกับผิวเข้มประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ สู้ค่ะสู้ไปด้วยกันนะคะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นสวอตกันก่อนโอ้โห เฮ้ยแต่เหนือดีเลยนะเอาเท่าที่จิ้มนะคะจากตัว palette เนี่ย ดูสีสิ แขนคือจะสุดแล้วแม่ เฮ้ย ได้เลย pigment คือไม่ไม่ไม่กระโหลกลาเดี๋ยว ขอบังแสงนิดนึงนะคะ แสงมันอาจจะดูจ้าไป ทุกคนพอจะเห็นใช่ไหมว่าตัวอายแชโดว์เนี่ยพอซอสมาแล้วมันจะประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเป็นโทนอมชมนะคะ ออกม่วงๆนะคะ ประมาณนี้ นี่เลยค่ะ แต่สีที่ฉันรู้สึกว่า เฮ้ย มันเกินไปไหม คือสีนี้ มันเกินหน้าเกินตาเพื่อนมาก ก็ต้องลองไงวันเนี้ยต้องลอง โอเค เรามาแต่งตากันเลยดีกว่าค่ะ น่าเสียดายนิดนึงที่ไม่มีกระจกให้ แล้วก็ต้องถือกระจกแยก <laughs> เริ่มจากตัวไหนดีก่อน อันนี้แล้วกัน transition แผ่นใหญ่ๆตรงนี้นะคะ ที่มีน้องๆสามตัวนี้อ๋อไปแล้ว น้องสูคิดไปแล้ว โดนปาดไปแล้ว มาดูสิ ความม่วงนี้นั้นมันจะยังไง จะแต่งยังไงไม่ให้รู้สึกว่า <laughs> ตาช้ำ <laughs> ความมันม่วงอะสีนี้คือมันม่วงอะตาม่วงค่ะ ตาม่วง ใต้ตาด้วยจ้าแม่ อย่าปล่อยให้ตาลอย ไปยังไงต่อดีนะ ใช้สีนี้แล้วกันค่ะ นี่เลย สีตรงกลางด้านล่างอันนี้นะคะ เราก็จะทาตรงช่วงบริเวณ ชิดโคนขนตาค่ะ ตาแบบแวมไพร์เนาะ ตาแบบแวมไพร์ จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะ ช่องนี้เลยน้ำตาลเข้มเนี่ย สักหางตาแล้วกัน หางตาจะดึม palette น่ารักมากแต่ฉันแต่งออกมาแล้ว มันดุไปไหม <laughs> แต่แต่ถ้าจะให้ใช้สีบนๆก็ผิวฉันมันมันอ่ะเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งแต่งให้ดูแล้วกัน วันนี้พูดเลยว่าไม่เน้นสวยค่ะ และสีที่เรารู้สึกว่าต้องแล้วต้องโดนต้อง อืม ก็คือสีนี้เอ้ยของเขาจะเป็นเนื้อ glitter ที่มีความจุ่มลงไปแล้วมันจะมันจะยวบลงไปอะค่ะ ดินน้ำมันหน่อยๆนะคะ แน่นอนว่าตำแหน่งเดิมที่เราชอบทาก็คือกลางหัวตาค่ะ อันนี้คือสวยเลยอะสีเนี้ย คือมันดูมีความอวกาศอะอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเรามาลองโทนสีพาสเทลด้านบนกันดีกว่า รอดไม่รอดแม่ อะ เอาสีกลางแล้วกันนะคะ ชมพูกลางตรงนี้ เดี๋ยวลองให้ดูแล้วกันนะคะว่าถ้าใช้สีสว่างๆเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันจะติดตาใช่ไหมหรือมันมันไม่เห็นหรือว่ายังไง ใช้นิ้วแล้วนะ สู้ชีวิตค่ะ เธออย่าสู้กลับได้ไหมฮะเธออย่าสู้กลับสิ ก็ ใส่ใส่ ใส่ใส่ ต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้สีนี้ค่ะนี่สีนี้เลย ลงให้ทั่วเปลือกตาดีกว่า ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง มีความเหลือบๆนะคะจะไม่ได้เป็น glitter ชัดเลยคือจะเหลือบๆเบาๆอ่ะแล้วก็ จะใช้ตัวนี้ค่ะนี่สีนี้ที่เดิมค่ะจุดเดิมจุดที่ฉันชอบทาก็คือกลางตา ไม่ค่อย อันนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ได้ว้าวมาก อาจจะต้องทา top กับสีที่เข้มไหมอาจจะดูมีความเห็นที่จะชัดกว่านี้แล้วก็เด่นกว่านี้นะคะอันนี้สีอาจจะใกล้กันไปหน่อยก็เลยเออมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ไม่ค่อย pop up ขึ้นมานะคะ โอเคงานตาประมาณนี้ค่ะต่อไปเรามาดูอายไลเนอร์กันดีกว่านะคะอายไลเนอร์เนี่ยนะก็จะได้มาสองสีนะคะมี Under Beige นะแล้วก็สี Under Rosy ค่ะเดี๋ยวเรามาดู Under Beige กันก่อน หรือหรือฉันยังไม่ได้เขย่าหรือยังไง เอ๊ะ อ่า สีมาแบบ อ่า เดี๋ยวลองทาตรง หน้ามือแล้วกันที่มันดูอ่ะขาวขึ้นมาหน่อยสำหรับ คนผิวขาวมันจะประมาณไหน ประมาณนี้ค่ะ คือ ไม่เห็นเห็นยากนะคะ เน้นสีหวานๆแซวๆเดี๋ยวเรามาดูสีชมพูบ้างดีกว่า โอ้โหแล้วคือหัวแปรงชมพูมาเชียร์น่ารัก อ่ะนี่คือแบบสุดแบบสับที่เราจะเกลี่ยให้ได้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อ่ะฝั่งนี้ซะหน่อยฝั่งนี้ ทืบเห็นไหมเห็นไหมเอ่ยเอ๊ะเห็นนะเห็นไหมเห็นอยู่ feel feel ของเขาเนี่ยจะเป็นสีค่อนข้างมีความใสนะคะคล้ายๆไฮไลท์อ่ะมันจะไม่ได้เป็นเนื้ออายไลเนอร์ที่มีความทึบซึ่ง ฉันจะเอามาทำอะไรดีในวันนี้ <laughs> จะเอามากรีดอายไลเนอร์ก็ไม่ได้แล้วอายแชโดว์มาขนาดนี้แล้วอันนี้เขียนไปก็ไม่เห็นหรือว่าอันนี้สามารถมาเขียนคิ้วได้นะ อ้าวแล้วคิ้วก็ดันเขียนไปแล้วด้วย เฮ้ยเอาเป็นว่าสองอันเนี้ยข้ามไปก่อนเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรนะคะ <laughs> และต่อมาเราก็จะมาลองตัวนี้กันค่ะจะเป็นตัวมาสคาร่าของเขานะคะมีด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นด้วยกันเลยนะคะเรียงตามลำดับก็จะเป็นแบบหนึ่ง สอง สามนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าหัวมาสคาร่าของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะคะเรียงตามลำดับเลยค่ะหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะนี่เลยนะให้ดูนะคะหัวแปรงของเขาเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยคล้ายกันมากแต่เบอร์สามยังพอแบบอะ slim หน่อยเอางี้ค่ะเดี๋ยวลองนะฝั่งนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวจะเป็นเบอร์สามค่ะ ให้ดูความแตกต่างนะเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สามค่ะเท่าที่ลองนะคะแน็กว่าอันเนี้ยมันจะดูมีความขนตาดูยาวกว่าแล้วก็ดูเรียงเส้นมากกว่านะคะแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยแน็กจะชอบในส่วนของหัวแปรงนะคะที่ใช้งานง่ายเพราะมันเรียวเล็กมากกว่านะคะแล้วก็ตัวนี้จะมีความค่อนข้างหนานะคะอืมประมาณนี้เลยมาที่ blush on ค่ะ blush on เนี่ยแน็กก็ได้มาสองสีด้วยกันเลยนะก็จะมีเบอร์สิบสี่แล้วก็สิบห้านะคะเบอร์สิบสี่เนี่ย สีม่วงม่วงน่ารักมากนะคะโทนพาสเทลส่วนเบอร์สิบห้าก็ชมพูพาสเทลค่ะแต่ถามว่าน่ารักแล้วจะใช้กับหน้าแน็กได้ไหม มาดูกัน เอาเบอร์สิบห้าก่อนละกันเนาะ เอาแล้วนะ เอ้ย เอ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่ที่แปลว่าเขาส่องกระจกก่อน <laughs> คือดูในกล้องมันเออได้ไงแต่ว่าเดี๋ยวดูของจริงด้วยนะคะประกอบการตัดสินใจ แน็กว่ามันมีความพาสเทลนะคะมีความผสมขาวอ่ะคือสีมันจะดูสว่างไงแล้วพอโดนหน้าแน็กที่ผิวเข้มอะไรอย่างเงี้ยมัน โอ้ my gosh <laughs> ไม่พูดเยอะเจ็บปวด ขนาดสีชมพูยังขนาดนี้แล้วสีม่วงล่ะอือลาลาอันเดรอันเดรอันเดร เป็นกำใจ เป็นกำใจให้ฉันด้วยนะคะ เออ คือฉันก็รู้แหละว่ามันไม่รอดอะแต่ก็มาลองให้เผื่อที่บางคนเขาไม่รู้ไงเผื่อบางคนผิวเข้มแล้วก็เห็นว่ามันน่ารักฉันอยากซื้อมาใช้แก้มฉันจะได้แบบจูบูจิบิสีม่วงในความเป็นจริงแล้วคือ มันเป็นแบบนี้ค่ะแต่ไม่ได้ห้ามว่าห้ามซื้อนะคือมันซื้อได้เพราะว่าอย่างบางคนเขาก็ชอบสะสมเครื่องสำอางเนอะออกปะคืออย่างแน็กมีเงี้ยมันก็เอ้ยน่ารักอ่ะมันน่าสนับสนุนไง มันมีความว่าเขาตั้งใจออกแบบเออตั้งใจขายอะไรอย่างเงี้ยซื้อมาสะสมมันก็ไม่ผิดนะคะไม่ผิดค่ะและมากันกับตัวสุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็คือลิปสติกค่ะนี่เลยค่ะแน็กได้มาสองสีด้วยกันนะคะจะมีเบอร์ศูนย์เจ็ดแล้วก็เบอร์ศูนย์แปดนะคะซึ่งเบอร์ศูนย์เจ็ดเนี่ยแน็กเคยทำคลิปรีวิวที่เราอัปเดตลิปสติกไปแล้วแหละก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยของเขาจะเป็นแบบใหม่นะคะมีสติกเกอร์มาให้แปะเล่นด้วยนะคะน่ารักมากๆนะแล้วก็จะมีตัวการ์ตูนด้านหลังแบบนี้เลยนะคะคือแบบแพ็กเกจน่ารักมากนะคะซึ่งเบอร์ศูนย์เจ็ดเนี่ยมันจะเป็นออกประมาณเอ่อชมพูนะคะแบบชมพูชมพูหวานมาก หวานไม่ไหว นี่เลยเดี๋ยวดูเบอร์ศูนย์แปดบ้างดีกว่าเรายังไม่เคยลองเบอร์ศูนย์แปดอืม อ่ะเดี๋ยวดูกล้องนี้ดีกว่า ชมพูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ไหม เดี๋ยวแน็กมองด้วยตาเปล่าแบบนึงนะคะว่าเราจะบรรยายอย่างไรดี โอเค วิเคราะห์เสร็จแล้วนะคะ ให้ดูกันค่ะ เบอร์ศูนย์เจ็ดเนี่ยจะเป็นชมพูโทนเย็นค่ะ ส่วนเบอร์ศูนย์แปดจะเป็นชมพูโทนร้อนนั่นเองอ่า เดี๋ยววันนี้ใช้เบอร์ศูนย์แปดละกัน เพราะว่าเบอร์ศูนย์เจ็ดเราเคยใช้ไปแล้วไง เมื่อคลิปนู้นนะคะ เดี๋ยวเบอร์ศูนย์แปดใช้แท่งนี้ไหม ใช่ โอเค สีคือ ที่ ทาแล้วต้องรับบทนี้แล้วไหม รู้ไม่ใช่รำคาญอะไรนะพอเทีย การเล่นหุ่นกระบอกมือหรอ อืมจะลืมบทไปแล้ว เอาเป็นว่า บาร์บี้สุดๆ โอเคค่ะทุกคน เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เท่าที่เราลองมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเมาส์มอยกันเนาะว่าลองแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง ตำหรือไม่ตำดีนะ ถ้าจะให้แนะนำอะไรเงี้ย มาเริ่มมาที่ตัวแรกนะคะ อายแชโดว์ อันนี้พูดเลยว่า ตำค่ะ เพราะว่ามันน่ารัก อันนี้คือฉันแพ้ทางเอง ไม่มี ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรหรอก คือแพ็กเกจมันน่ารักมาก ตัวการ์ตูนเอยไดเอยนะคะ ถึงแม้ว่าสีด้านในเนี่ย ไอ้ตรงด้านบนอะช่วงบนอะถามว่าจะได้ใช้หรอตรงเนี้ย ส่วนตัวแล้วนะคะ คนผิวเข้มประมาณนั้นเนี่ย ยาก คือมันเห็นสียากนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าโทนด้านล่างเนี่ยมาเลย คือน้ำตาลเข้มคือเข้มเลยนะคะ pigment ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแห้วแบบเออปัดแล้วไม่เห็นคือมานะ มาไม่ใช่ว่าไม่มานะคะ แล้วก็อันนี้สวยมาก ตรงเนี้ย glitter สีม่วงเนี่ยคือสวยมากนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ชอบโทนม่วงนะคะ อันนี้คือ recommend เลยนะคะ มันดี มันน่ารัก pigment โอเคเลยนะคะ ต่อมาเป็นในส่วนของ อ่ากำลังมองหาของ <laughs> นี่นี่อายไลเนอร์ค่ะ ไม่ได้ใช้ค่ะ ก็เลยแบบ เอ๊ะ ยังไม่แน่ใจ แต่ว่าเอาเท่าที่เบื้องต้นลอง swatch หลังมือแล้ว ไม่น่าได้ซื้อ ไม่น่าได้ตำ ไม่น่าได้จัดได้ใช้ในอนาคต เพราะว่าสีมันจางมาก มัน มันใสนะคะ มันใสก็ผิวเข้มประมาณนั้นเนี่ย ใช้ไปแล้วอาจจะยังไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอาจจะยังก่อนนะคนที่ผิวเข้มประมาณนั้นนะ แต่ว่าถ้าผิวขาวอยากลองก็ไม่ว่ากันก็จัดได้นะคะ ต่อมามัสคาร่าอันนี้คือพูดเลยว่าดีงามนะคะ คือปัดแล้วขนตาสวยเลยนะคะ แบบยาวนะคะ แล้วก็เรียงเส้นไม่เป็นก้อนด้วยเลยนะคะ แล้วก็มากันกับ blush on blush on เนี่ย เบอร์สิบห้าเบอร์ชมพูยังพอ อืม แปลกึ่งรอดคือยังพอได้ยังพอน่ารักหวานๆนะคะ แต่ก็แอบสว่างไปนิดนึงอะไรประมาณนี้ ส่วนเบอร์สิบสี่เนี่ย อันนี้คือตุย บาได้ คือบาได้เลยนะคะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าแล้วแต่โทนสีผิวใครสีผิวมันด้วยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวนั้นเองเนี่ยเบอร์สิบสี่ยังนะคะยัง แล้วก็สุดท้ายนี้จะเป็นลิปสติกนะคะ ลิปสติกเนี่ยอันนี้เนื้อนะคะ แล้วก็สัมผัสอะไรเงี้ย คือเท่าที่เราเคยลองมาแล้วเนี่ยชอบเลยนะคะ คือเนื้อของเขามีความฉ่ำนะคะ มีความสบายปากนะคะ ใครที่ชอบโทนสีสันฉูดฉาดสดใสนะคะ อันนี้คือแนะนำนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์จะมาพูดคุยนะคะ ก็คอมเมนต์กันได้ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอตัวไป ล้างหน้าอาบน้ำนอนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ดูจนถึงตอนจบนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ทางเรามาแอบกระซิบบอกกิจกรรมนะว่าจะมีการแจกนะคะเครื่องสำอางที่แน็กใช้ในคลิปนี้แหละ ก็อย่างที่รีวิวไปเนาะมันก็จะมีบางตัวที่ยังไม่ค่อยเข้ากับผิวแน็กเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการส่งต่อเนาะซึ่งเราจะทำกิจกรรมนะคะที่ ไอ จี นะ ใครที่ยังไม่ได้ไป follow ไอ จี แน็กนะคะ ก็สามารถที่จะไป follow กันได้เลยค่ะ ส่วนกติการายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวแน็กจะขึ้นไว้ให้ที่ ไอ จี Story นะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ